สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง จ้างคนเลี้ยงแพะแกะ คุ้มไหม นะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง จ้างคนเลี้ยงแพะแกะ มันจะคุ้มไหม นะ โดยส่วนมากเราก็ อาจจะอยู่ทำงานอีกที่หนึ่งบ้าน บ้านเดิมอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งอย่างเช่นทำงานอยู่กรุงเทพ มีเงินอยู่นะแต่ยังไม่มีเวลามาทำ มีทุนอยู่นะ มีที่มีทางเรียบร้อยมาแล้วแต่ไม่มีคนเลี้ยงจะจ้างคนเลี้ยง คุ้มไหม มาดูกันนะครับ เนี่ยปล่อยมันกิน ปล่อยมันกินข้างทาง นะ ปล่อย แจะกินข้างทาง นั่น รถผ่านไปผ่านมามอง ปล่อยกินข้างทาง เห็นไหมครับ มันชอบกินหญ้ามากเห็นไหม หญ้าสั้นๆยิ่งชอบเลย นั่น มาทางนี้กันนนบางตัวก็ลงไปในน้ำแล้ว ข้างๆเอาสนามกอล์ฟนะ โชว์นักกอล์ฟ นะ คราวนี้เราจะมาคุยกันว่ามันคุ้มไหมล่ะที่เราจะจ้าง จ้างเขามาดูแพะแกะ ผมเข้าใจอยู่นะครับว่า คนที่จะเลี้ยงแพะแกะส่วนมากแล้วนะ เริ่มจะเข้าใจแล้ว ต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง แต่เรามองย้อนไปหาคนที่เรากำลังจะเลี้ยง เขารู้อะไรบ้าง บางคนไม่รู้อะไรเลยนะครับ รอเราบอกอย่างเดียว รอเราบอกอย่างเดียวต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างเพราะเขาไม่รู้จริงๆเพราะเขาไม่ได้ศึกษามา คนที่ศึกษามาส่วนมากก็จะเลี้ยงเองนะครับ คนที่มารับจ้างเลี้ยงคือคนที่ส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคน ส่วนมากเขาไม่ได้ศึกษามา ครับ เขาไม่ได้ศึกษามาเลย รอเราบอกว่าทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง สังเกตเขาก็สังเกตไม่เป็น นะ แค่เริ่มต้นนี่ผมก็ว่า มันอาจจะไม่คุ้มนะ นะผมว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มตรงไหน อาจจะ ไม่ได้ดังที่เราคิดก็เลย ขนาดเรา ศึกษา เรายัง ศึกษาไม่หมดเลยนะ เรื่องแพะแกะมันเรื่องที่ไม่มีใครรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกคนรู้เท่าที่เคยมีประสบการณ์เท่านั้น เพราะประสบการณ์มันจะสอนให้เราว่าอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นอันนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันมีอีก ร้อยแปดพันเก้าที่มันที่เรายังไม่รู้ นะครับ โดยเฉพาะคนที่ยิ่งไม่ได้ศึกษามาด้วยเราจ้างมาดูนี่ ยิ่งเขาไม่รู้อะไรเลยนะครับ นู่นมันไปอยู่นู่นนะ ไกลๆนู่นนะอืม เขายิ่งไม่รู้อะไรเลย โอกาสที่จะพลาดสูงมากนะครับ นะ โอกาสพลาดสูงมากอืม ทางที่ดีคือ ควรจะเลี้ยงเองนะครับ มีเวลาน้อย ก็ทำได้นะครับมีเวลาน้อยก็ทำได้มีงานประจำก็ทำได้นะมันมีหลายแบบให้เลือก แต่ถ้าอยู่คนละที่กันแล้วล่ะ เก็บเงินไว้ก่อนครับ เก็บเงินเป็นก้อนมาเลย เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บมาศึกษาไปเรื่อยเก็บเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง เราก็มาลงทุนได้เลยนะ ลงทุน ทำเองดีที่สุดนะครับหรือให้ญาติพี่น้องที่สนิทกันจริงๆและต่างคนต่างศึกษาเหมือนกัน ได้นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ศึกษาเลยเราจ้างมา เหมือนจ้างเช้ากับเย็นเนี่ยเรียบร้อยครับ ผมบอกเลยไม่สำเร็จอย่างไรก็ไม่สำเร็จนะครับ ใครจะจ้างเช้ากับเย็นนะ ไม่สำเร็จแน่นอนครับเพราะแพะแกะ มันต้องดูแลตลอดนะครับ แต่ไม่ใช่ดูแลแบบใกล้ชิดขนาดนั้นแต่ว่า มันต้องมีเวลาให้แพะแกะบ้างนะครับ แล้วต้องรู้อาการบ้างนะครับ ว่าแพะแกะต้องการอะไรนะครับ แพะแกะมันต้องการอะไรบ้าง นะครับ เนี่ยดูแต่ละตัวเนี่ยอ้วนปุ๊กเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะครับอาหารเสริมก็ไม่มีนะครับ อาหารเม็ดเนี่ยไม่ให้นะให้เฉพาะตอนผสม ผสมอะไรผสมอ่าพวก ยาถ่ายพยาธินะเพราะ ยาถ่ายพยาธิเราต้องสลับ สลับยี่ห้อไปเรื่อยนะครับแบบฉีดบ้างแบบผสมบ้าง ยี่ห้อนั้นบ้างยี่ห้อนี้บ้างครับ กันอะไรนะครับ กันมันดื้อยานะ ยาถ่ายพยาธินะกันดื้อยา อืม ก็ เนี่ยมันก็กินธรรมชาติของมันเองนะครับ นะ กินของมันเองแต่เรามีทุกอย่างให้พร้อมหมายถึง เราถ่ายพยาธิเราให้แร่ธาตุนะ นะบำรุงเราก็มีบางตัวก็ต้องฉีดบำรุงบ้างนะครับ นะบางตัวที่ดูว่ามันนั่นก็ต้องฉีดบำรุงบ้างแต่ถ่ายพยาธิเป็นหลักครับ ถ่ายพยาธิต้องเป็นหลักเลย มันก็จะอ้วนแบบนี้นะมันก็จะอ้วนแบบนี้เนี่ยดูดิ เนี่ย อันนี้วิ่งปล่อยเลยนะครับ แกะปล่อยนะครับเนี่ยไม่ได้แกะ ให้หญ้ากินนะครับไม่มีหญ้าให้กินไม่ไม่ได้ซื้อหญ้าให้กินนะครับไม่ได้ซื้ออาหารเม็ดให้กินนะครับ นะ อาหารเม็ดก็ไม่มี หลักๆก็คือถ่ายพยาธินะครับ แล้วก็ให้แร่ธาตุ ตัวแร่ธาตุสำคัญนะครับ แร่ธาตุถ่ายพยาธิ มาอันดับหนึ่งครับ ต้องถ่ายพยาธินะครับ ถ้าถ่ายพยาธิแล้วนะ มันกินเท่าไหร่มันก็ไปบำรุงร่างกาย มันไม่มีอะไรไปดึง มานะครับ เมื่อกี้คุยเรื่องว่าคุ้มไม่คุ้มมาถึงยาถ่ายพยาธิไปแล้ว นะอ้าวมาเรื่อง จ้างเขาไม่คุ้ม ผมสรุปเลยว่า ไม่คุ้มครับ ยังไงก็ไม่คุ้ม อาจจะเสียหายมากกว่าที่เราคิดนะครับ ใครที่ว่าอ่ามีทุนมีอะไรทุกอย่างทำเรียบร้อย จ้างคนมาดู ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม การรักสัตว์ การดูแลอย่างใกล้ชิด คนถูกจ้าง คนมารับจ้างกับเจ้าของ คิดคนละอย่างกันนะครับ คิดคนละอย่างกันเลยนะครับ เจ้าของคิดอีกแบบหนึ่ง ผู้รับจ้างมาจ้าง เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเราคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ สรุปวันนี้ก็คือ ไม่ควรจ้างคนมาเลี้ยงแพะแกะ นะ ควรทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยข้อสอบถามปรึกษา ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เจ็ด หก หก สอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เจ็ด หก หก สอง สวัสดีครับ